สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้ เราอยู่ที่วัดหนองเขิน และตอนนี้กำลัง สวดมนต์ข้ามปีอยู่ และเราจะปิดทององค์ หันไปดีกว่า
ลงน้ำยาอยู่
เรากำลัง ให้ผมพูดก่อนสิ
นี่เรากำลังลงน้ำยาองค์ที่สองอยู่นะครับ เพื่อรอให้คนที่มาสวดมนต์ปิดทองตอนเที่ยงคืนครับ โดยมีน้องพลายน่วมน้องพลายน่วม และคุณแม่ และคุณพอนะครับคุณพอมาด้วยคุณพีมาด้วยคุณพี <laughs> น้องคำพันธ์น้องคำพันธ์ เป็นฝรั่งผู้ชายไม่ชัด วันนี้ครอบครัวนี้มาเป็นปีที่สองแล้วนะครับ ปีที่สองที่มาลงน้ำยาสวดมนต์ข้ามปีและปิดทองข้ามปีนะครับ มาถ่ายตอนแรกไม่ทันนะครับ วันนี้ก็เหลือ ตอนที่โดนลุมปิดเยอะๆมาถ่ายไม่ทันนะครับ
ได้ยังครับ
นี่เขาปิดทองใช้นิ้วครับใช้นิ้ว กระดาษแข็งใช้นิ้วกด พยายามปิดต่อๆนะครับปิดต่อๆกัน อย่าเว้นอย่าเว้น เดี๋ยวไม่สวยปิดต่อๆกัน
ระวังอย่าให้โดนพระพักตร์นะอย่าให้โดนตาท่านนะครับ
ทองด้านทอง แล้วก็ดึง
ต่อ
เห็นไหมครับครอบครัวน้องปลายนวมนะครับ มาปีนี้เป็นครั้งที่สองเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะรู้สึกดีรู้สึกดีมากเลยค่ะ
นี่กันนัด FC ใช่ไหมจะไลฟ์สดใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวจะไลฟ์สด
ทางไหนทางไหน
ทาง TikTok ค่ะ
TikTok นี่ครับคุณแม่ยุ้ยกำลังเซต ระบบอยู่นะครับ
อ่ะก็ไม่ไปดูค่ะ
เป็นไงบ้าง
ครับ
ฮะ <laughs> เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ ดีใจครับที่ได้มาทำ มาช่วยงานอย่างเงี้ยครับ
ปีใหม่มาจะมาทุกปีไหม
ก็อยากมาครับผมถ้ามาถ้าว่างก็จะมา
ได้ข่าวว่าคุณแม่ cancel งานทัวร์เลย
ครับ
ใช่ค่ะยกเลิกทริปทัวร์เลยค่ะพี่แก้วเพราะตอนแรก
ฮะใช่ไหม
plan กันไว้ว่าจะไปเดินทางประมาณสัก29
ยกเลิกเพื่อมางานนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเรา
โอ้สาธุ
สาธุค่ะแล้ว
แต่ว่าต้องกลับไปใหม่
ก็จะไปวันที่2แทนค่ะ
<laughs> โอเคสาธุครับสาธุครับเดี๋ยวรอ
ต้องขอบคุณพี่แก้วด้วยนะคะที่ชวนมาทำบุญด้วยกันแล้วก็ปีที่แล้วมาเราก็แบบ
ยินดีครับยินดียินดี
รู้สึกว่าอิ่มบุญอิ่มใจมีความสุขมาก ก็เลยปีนี้ สามีบอกว่า ถ้าพี่แก้วชวนมามาอีกค่ะ
ชวนทุกปีเลย
ใช่
ชวนทุกปีเลย
ได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เริ่มสี อ๋อปัดทีปัดเสร็จออกมามันก็จะงามประมาณเนี้ย แต่ว่าพระเกศเดี๋ยวเราจะต้องปัดอีกทีนึงพรุ่งนี้น่าจะเห็นมากกว่าเพราะมันจะเห็นเป็นร่องสีเหลืองเห็นไหม
แปะแล้วก็สวยเป็นทอง
เรา แปะไม่ลึกมันก็จะเห็นเหลือง เราก็เลยต้อง เก็บพระเกศไว้ก่อนแล้วอยู่พรุ่งนี้เราซ่อมอีกที
เดี๋ยวถ้าไฟสว่างเนี่ยจะเห็นแผลเต็มเลย
นะ
เพราะแสงไม่พอครับแสงแค่นี้ไม่พอต้องใช้แสงสว่างกว่านี้ เพราะสีน้ำยากับสีทองใกล้เคียงกัน
พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเหมือนองค์พระพุทธพระเป็นทอง อันนั้นใช่ครับ
นี่ครับเราปิดทองไปเกือบหมดแล้วนะครับ วัดหนองเขินบ้านบึงชลบุรี
สวัสดีปีใหม่ครับขอให้ทุกคนมีวันที่มีความสุขครับ
เรารอดูอะไร
เรารอดูพลุกันอยู่
นกบินหนีกระเจิงนะครับ
ฉันน่าไม่กดวิดีโอ ฟ้าผ่าเลย
ไปอยู่นี้อยู่นี้
มันมองไม่เห็น
พลุอยู่นี่ไอ้ภูเขา เราอยู่นี่
รับไปแล้ว
รอดูพลุอยู่ครับรอดูพลุอยู่ รอพลุอยู่ครับ แต่ยังไม่อ้าวมาแล้ว
0 0 0 1
เอาเลย โอ้
เรือดังๆปังเป็นผู้เลย หมดแล้ว
หมดแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
Happy
ก่อนที่พูดนั้น Happy New Year
เป็นไงพูดไง
โอ้เสียงดังมากเลย
เดี๋ยวเราจะเข้าไปสวดมนต์ข้ามปีนะครับแล้วก็เดี๋ยวรดน้ำมนต์แล้วก็มา ปิดทองต่อเป็นวันที่2ครับในวันปีใหม่ของเรานี้ Thank you พี่เรา ไปสุขสันต์วันเกิดไอ้ Happy New Year บัตรใจล้วนเร็ว ไปคุกเข่า เราจะปิดทองหลังจากที่สวดมนต์แล้วก็รับน้ำมนต์นะครับจะปิดทององค์นี้ต่อนะครับ ส่วนองค์นี้ครับเราได้ปิดทองเรียบร้อยแล้วคาดว่าพรุ่งนี้ต้องมีการซ่อมแซมเพราะว่า แสงไม่พอนะครับแสงน้อย ครับเริ่มงานปิดทององค์ที่สองครับต้อนรับปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ พยายามปิดต่อๆนะครับปิดให้ต่อๆกัน วัดหนองเขินครับ อันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับปิดทองต้อนรับปีใหม่ครับ เราส่งท้ายปีเก่าไปแล้วนะครับ องค์แรก อะไรเนี่ยอ๋อ อธิษฐานว่าไง
ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆค่ะ
ก็ไม่เจอกันแล้ว
สนิทกับแม่น้อง
ส่วนตอนนี้ครับน้องไตรนวมก็กำลังไลฟ์สดทาง TikTok อยู่นะครับ รีวิวแล้วกี่วิวแล้วคน กี่คนละ
180
โอ้โห
ปีใหม่นะคะ เอ๊ะเราเจอกันแป๊บเดียวปีใหม่แล้ว
ใช่ใช่
ถ้าเป็นเรายังไม่ปิดไลฟ์ ใครอยากได้เสื้อไปลอง เรากำลังปิดพระพุทธรูปองค์ที่สองนะครับ
ใส่กล่องนี้ได้เลยนะครับ
อันนี้
อธิษฐานว่าอะไรครับ ฮะ
ขอให้เป็นปีที่ดีตลอดทั้งปีค่ะ
โอเค อธิษฐานว่าไงครับ
ขอหายโรคหายภัย
เจ็บปวดตรงไหน เจ็บปวดตรงไหน
เจ็บอย่าป่วย
โอเค
ไปเลย เดี๋ยวหน้าดำ
นี่ไปส่งทองไงนี่ผู้ชายไปส่งทอง อยู่ฝั่งนู้นนะทองนะครับ ไปรับพระไปรับพระไปรับพระเลยนะ เดี๋ยวเราด้วยไป
เอ้า
เราติดต่อให้เสร็จ
แก้วพระเกศอะ ไว้แปะพรุ่งนี้นะ
มาปิดทองพระพุทธรูปองค์ที่สองนะครับ รับปีใหม่ครับ
ทองอยู่ในกระบะ เก็บเลย ปิว
สวยๆค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดหน่อย นี่มันก็จะแบบเรียบแบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็จะสวยมาก
ด่วนนะ บอกคุณโมเลยอยู่กับป้าป้าป้าอยู่เดี๋ยวเว้ยไม่ต้องกลับ
ตอนรู้ในใจสู้ครับ
ปกติ
ไม่ใช่
3 ทุ่ม
3 ทุ่มนอน3 ทุ่ม
ไม่ป้าถามอยู่ว่าเราจะได้นอนกันกี่โมง
จะกลับไปหรือก็เอาเปรียบไปหน่อย
หลับ3 ทุ่มตื่นตี 4
ทำงานแล้วเราไปนอนเอาเปรียบไปหน่อยนะ
ไงแฟรงกี้ พลุเป็นไงบ้างพลุ ฮะ
มาก
ฮะ
เหมือนกันเลยเนี่ย
หลวงพ่อบอกปีนี้น้อย
อธิษฐานว่าไงบ้าง ไปนวม
ค่ะ
อธิษฐานว่าไงบ้าง
อธิษฐานขอให้แบบว่ามีงานสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เรียนได้เกรดดีๆค่ะ
รัฐบาลเรารวย ลูกของเรารวยสั่งให้ประชาชนอยู่9วัน
ของน้องหายเนี่ย
ครับ วันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังงานทุกงานครับ ของวัดหนองเขินนะครับ
ถูกครับประธานใช่ไหม
ไม่ต้องหลับต้องนอน
ทั้งซ่อมและสร้างทุกอย่างใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ซ่อมทุกอย่างสร้างทุกอย่าง
ทั้งซ่อมทั้งสร้าง
<laughs> ที่เห็นอยู่ครับเนี่ย ว่าจะเป็นการโบกปูนต่อท่อทำหลังคา
สารพัดช่าง
ต่อนู่นต่อนี่
หัวใจนี่นะดูหัวใจนี่หัวใจนี่
ใจเดียวด้วย
ต่อหัวใจไม่ได้
ไม่ได้เพราะมีเงี้ยวเมี้ยวเมี้ยว
เพราะแมวเฝ้าอยู่
หนีไม่รอด
เรื่องเลย
ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามโชคชะตา ฟ้าลิขิต
ปีเก่าปีใหม่เหมือนกันเนี่ย
เหมือนกันครับ68 67